อ่ะโอเคทุกคน วันนี้เราจะมา unbox นะครับ วิดีโอ ซิงเกิลอัลบั้มของคุณ Ink Warunthorn กัน นี่ได้มาประมาณสองวันละเพิ่งมีเวลามาแกะ โอเค เดี๋ยวแกะดูข้างในกันเลยนะฮะ อุปกรณ์ของเรานะครับมีดทำครัวนะใช้ได้เป็นประโยชน์ทุกอย่างเลยโอเคเรามาแกะกันเลย แกะกล่องกันครับ มาแกะกันเลยอุ้ย โต๊ะมันแบบมีแบบประมาณแบบ เรียกว่าอะไรวะ ขาโต๊ะมันไม่ดีนะครับ อืมแกะกัน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันด้านในมันจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ย อันนี้วันนี้เราถ่ายก็วันที่ วันนี้เลยวันที่สามวันที่สามไม่ใช่วันนี้สิไม่รู้ว่าคลิปจะลงเมื่อไหร่ <laughs> ถ่ายวันที่สามใช่ไหมอ่าสามสามกันยาครับสามกันยา โอเคก็จะทุลักทุเลหน่อยนะครับ ถ่ายเอง <laughs> ถ่ายเองมือถือมีตัวเดียว เฮ้ยมือถือมีเครื่องเดียวด้วยนะครับ แกะอย่างนี้เลยโอเค อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อ่าก็ คอนคุณอิงก็เปิดจองบัตรเรียบร้อยแล้ว ใครไปดูคอนนะครับ เจอกันได้นะครับผมก็ไปนะครับผมโอเค มาดูข้างในก่อนนอกเรื่องละโอเคมาดูของข้างในกันก่อนนะครับอีก ขาโต๊ะมันไม่ค่อยดีนะโอเคเดี๋ยวมาดูของข้างในกันทุกคนเรามาดูของด้านในกันพร้อมเปิดครับเปิดแล้วเจอกระดาษ เจอกระดาษกระดาษ อุ้ย ห่ออย่างดีนะกระดาษ เอากระดาษออกก่อน โอ้โห เปิดมาเจอ หน้าพี่อิงจ้ากระดาษกระดาษทิ้งกันกระดาษนี้ทิ้งกัน <laughs> เขาจะมีเสี่ยงโชคไหมกระดาษไม่น่ามี เปิดมาปุ๊บ นี่ทุกคน แชร์เป็นหน้าพี่อิงนะเดี๋ยวเรามาดูกัน อัลบั้มพี่อิงเดี๋ยวเอากล้องวางกันนะครับนี่ ซีลไว้อย่างดีเลยอ่ะเดี๋ยวแกะซีลกันก่อนนะ โอเค มันก็อย่างที่บอกทุลักทุเลเล็กน้อยนะจ๊ะ อ่ะ ค่อยๆเขียน เขียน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 ไอ้ไม่ได้เว้ย โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้เราก็เขียนออกมาเรียบร้อย ได้เรามาดูข้างในกันดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยตื่นเต้น ออกยากอีก <laughs> ออกยากหนึ่งสองชิงเออโอ้ทุกคน อืมน่า พี่อิง วันนี้พี่อิงก็มาเชียงใหม่ด้วยไม่ได้ไป ตรงนี้นะผมว่าสวยนะ ข้างหลังก็มีรูปพี่อิงด้วย นี่ ข้างหลังมีรูปแล้วก็มี เป็น เป็นชื่อเพลงนะครับเป็นชื่อเพลงเนาะเป็นชื่อเพลง สายตาหลอกกันไม่ได้นะครับ อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมลบไม่ได้ช่วยให้ลืมความลับมีในโลกนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ไม่อยากเหงาแล้วกลับก่อนนะเก่งแต่เรื่องคนอื่นดีใจด้วยนะแล้วก็รอหรือพ่อนะครับนี่นะหน้าคนอิงนี่ น่ารักข้างกล่องก็จะ อืมสวยอยู่นะคน texture มันสวยดูสวยมากเลยอืมนูนด้วยตัวหนังสือนูนด้วยตรงนี้ Ink Warunthorn นะครับเรามาดูข้างในกันดีกว่า เดี๋ยวมาแกะซีลดูด้านในกัน แกะซีลดูด้านในกันครับ กำลังแกะกลัวมากเลยกลัวแบบ มีดมันไปทำนี่เป็นรอยนะ โคนสติ๊กอุ้ยเฮ้ย มันเป็นรอยป่ะเนี่ยไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นโอเค ใจหายแวบ ทุกคนตรงเนี้ย สติ๊กเกอร์ตรงเนี้ย ไม่ได้ติดกับอัลบั้มอ่ะ เอ้ยผมก็เก็บเก็บไว้แล้ว ตรงนี้นะครับเขียนว่า Ink Warunthorn The First Full Album อันนี้มันติดตรงเห็นไหมตรงนี้นะครับ บังกันเห็นไหม โอเค เดี๋ยวเรามาดู ตัวด้านในกัน นี่คือที่แกะ ออกมาแล้วนี่รูปพี่อิง น่ารัก น่ารักมากเลย นะครับข้างหลัง อืมน่ารักมาก น่ารักมากเลยครับมาเดี๋ยวเราดูข้างในกัน นะครับถึงเวลาชำแหละด้านใน โอเคเปิดแล้วนะทุกคนเปิดแล้วนะ พร้อมนับหนึ่งสองสามปุ๊บไม่กล้าความอู้ทุกคนแฟ้มเป็นแฟ้มปะ แฟ้มเดี๋ยวอะไรเนี่ยข้างใต้เดี๋ยวดูข้างใต้นี้ก่อน ข้างใต้นี้ก็จะเป็น อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวลองอ่านแป๊บ อืมเป็นสปอนเซอร์ป่ะ music น่าจะเป็นรายชื่อสปอนเซอร์รายชื่ออะไรพวกนี้นะนะโอเคเรามาดูข้างในกันโอ้ทุกคนมันเป็นภาพอะไรเนี่ยเขาเรียกอะ ภาพโฮโลแกรมปะ ใช่ปะเนี่ยภาพซ้อนกันนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแกะมาไงดีว่า แกะไงดีว่าอ่ะเดี๋ยว เรามาดูกันอีกมุมหนึ่งดีกว่า โอเคเรามาดูมุมนี้ดีกว่าทุกคนซึ่ง มุมนั้นมันดูยาก นี่นะครับโอเค แล้วก็ตรงนี้ ปุ๊บนี่ทุกคนเห็นปะเห็นปะเห็นปะ มีรูปซ้อนกันเดี๋ยวผมขอแกะกันนะ เฮีย เออทุกคนจริงด้วยเป็นแฟ้มเหมือนเป็นแฟ้ม เป็นแฟ้มแกะข้างหลังได้ แกะออกมา ปั๊บ ก็จะมีซองด้านในด้วย เนี่ยทุกคน เนี่ยนี่ก็ในซองนี้ก็จะเป็นเนี่ยตัวซองก็เป็นรูปพี่อิงเหมือนกันแล้วข้างในก็จะเป็นรูปพี่อิงเหมือนกัน เป็นขาวดำนะครับข้างใน รูปคนอิงนะครับ มาดูไปด้วยกันเอ้ยรูปนี้น่ารักมากเลย คุณอิง กล้อง น่ารักมากเลย ต่อไป อุ้ย ชุดสีแดงแรงฤทธิ์ครับคุณอิง นี่น่ารัก ผมว่าใครซื้ออัลบั้มนี้ไม่ผิดหวังครับ ผมบอกเลย อันนี้เป็นสีฟ้าวันศุกร์ปะ วันศุกร์หรรษา น่ารักมาก ต่อไปนี่ก็เป็นสีแดงเหมือนกัน ถ้าจำไม่ผิดนี้แอบคล้ายๆรูปโปรไฟล์ ไอ จี คุณอิงตอนนี้เลยนะครับ ข้างหลังเป็นอะไรอ่ะ อุ้ย ดูดูข้างหลังนี่เป็นสีเหลือง ข้างหลังก็จะมีอ๋อเหมือนเป็น บอกเป็นอ่าเพลง อ่ะเพลง เหมือนจะเป็นปกเพลงเพราะก็มันน่าใช่ก็เหมือนแบบ นะข้างหลังอย่างอันนี้ก็จะเป็นเพลง ไม่อยากเหงาแล้วนะครับผม ซึ่งเพลงนี้ปล่อยมาวันที่ห้า September อะไรวะกันยาปะห้ากันยาปีสองพันสิบเก้าปะถ้าจำไม่ผิดนี่ นี่นะครับ อืม นี่เขาเขียนว่าสีเหลืองเป็นสีของความสดใสและพร้อมรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาแหมก็จะมีคำคมด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนหน้านี้ที่ไปเมื่อกี้โอ้ตายแล้วผม ลืมดู อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย Ink Warunthorn อีบอนนี่แบ็ค สีดำเป็นสีที่นิ่งและเข้มแข็ง นี่นะฮะ อ่ะโอเคเอาไล่เอาไล่ไปไล่ดูใหม่ ไล่ดูใหม่ นี่เป็นสีแดงอันนี้ของเพลงความลับมีในโลกนะครับ สีแดงเลือดนกเป็นสีที่มีพลังเรานึกถึงความมีเสน่ห์ความลึกลับน่าค้นหา เฮ้ย น่ารัก ต่อไปสีฟ้าสีฟ้า สีของท้องฟ้าเวลารู้สึกเศร้าทุกครั้งที่มองท้องฟ้าจะรู้สึกเหมือนมีคนปลอบใจเราอยู่ผมเดาว่าเพลงนี้จะเป็นเป็นเพลงอ่ารอหรือพอ อ้าวไม่ได้ไม่ใช่ลบไม่ได้ช่วยให้ลืมนะครับ ลบไม่ได้ช่วยให้ลืมโอเค ต่อไปสีแดงที่เมื่อกี้สีแดงอันนี้ อันนี้เป็นเพลงอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมนะครับ สีตัวนี้เป็นสีออกไปสีแดงๆเหมือนกันเนาะสีแดงเวลาเห็นแล้วรู้สึก ถึงพลังงานเราไม่ได้มองว่าสีแดงเป็นสีที่ร้อนแรงเรามองว่าสีแดงเป็นสีที่มีพลัง เฮ้ย โอเคต่อไปสีเขียวนะผมว่ารูปนี้น่ารัก เพลงนี้สายตาหลอกกันไม่ได้นะครับน่ารักทุกรูปแหละแต่ชอบรูปนี้อ่ะ สีเขียวมิ้นท์ทำให้เรารู้สึกสดชื่นเหมือนเวลาได้เห็นคนที่ชอบ เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้นะจ๊ะ เอาไป มามาเริ่มใหม่กัน อันนี้เป็นสีม่วง เพลงกลับก่อนนะนะครับเป็นเหมือนภาพซ้อนกันเลยนะนี่สองอัน สีม่วงทำให้เรานึกถึงความพยายามแต่ความเป็น พยายามที่ไม่ได้อะไรกลับมา ความไว้ใจ นี้ผมคิดว่านะถ้าเอาแบบเสียบกับเนี่ย มันน่าจะเป็นรูปหลายมิติแน่เลยว่ะจะต้องลองดู ต่อไป ยาวหน่อยนะครับ สีน้ำตาลเป็นสีแห่งหลักการความเรียบง่ายและเฉลียวฉลาดเพลงนี้ก็คือเพลงเก่งแต่เลือกคนอื่นนะ นี่ที่ featuring กับน้องสไปซ่านะครับเนี่ย โอเค รู้แหละว่าอยากเห็นรูปมากกว่าอยากเห็นหน้าผม สีน้ำเงินแม้จะเป็นสีมีความหม่นแต่มีพลังไปพร้อมกันให้ความรู้สึกแน่วแน่เพลงดีใจด้วยนะนะครับ แอนน่าแอบดุๆอยู่นะเนี่ยดูแค่ไหนก็น่ารักครับ อาจจะมีเสียงข้างนอกรบกวนนะครับนะครับทุกคนเสียงนกเสียงรถนะทุกคน ไม่เป็นปัญหาเนาะ อุ้ยอันนี้เพลง รอหรือพอนะครับสีชมพูแม้หลายคนจะมองเป็นสีหวานๆแต่เราไม่ได้รู้สึกถึงความหวานเรารู้สึกถึงความเป็นสีที่มีอะไรซ่อนอยู่ นี่เพลงรอหรือพอมาเราลองเราเอาตัวนี้ฝากกับแฟ้มกัน ขออนุญาตนะฮะ ได้ปะ ไม่ได้ว่ะทุกคน มันไม่ชัดเท่าสีสีดำ นะโอเคนี่ก็จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ของข้างในกันนี่เป็นภาพโพลารอยด์ป่ะ Falling for you เนี่ย น่ารักเห็นปะ เห็นไหม นี่มันจะแบบประมาณนี้ทุกคนน่ารัก เฮ้ยโพลารอยด์น่ารักคนนี้ก็สีชมพูแล้วก็จะมีนี่เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะโมเดลเหรอ มัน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 วางได้มันตั้งได้ทุกคนเนี่ย เดี๋ยวนะไม่กล้าไม่กล้า แกะแบบ ไม่รู้อะไรเลยว่ะกลัวพัง แล้วภาพเหรอ ฮิฮิฮิ เดี๋ยวตั้งไงวะ อ๋อดึงออกมาได้ ไม่กล้าทุกคนนะประมาณนี้ทางนี้ นะครับ ไม่กล้าแกะเดี๋ยวพังเก็บไปที่อุ้ยทุกคน อันนี้ นี่เขาเรียกโพลารอยด์หรือว่าภาพฟิล์มอะ เอ้ยต้องมีฉากหลังเดี๋ยว เอาอันนี้เป็นฉากหลัง อ่ะเห็นปะมันต้องเป็นฉากหลังสี สีนี้มันเป็นภาพเหมือนกันทุกคนเนี่ยเนี่ยเห็นปะเห็นปะอันนี้อันนี้แสงเข้ามาในนี้เป็นภาพเป็นกล้องฟิล์มเมื่อก่อนปะเอานะเออกล้องฟิล์มเมื่อก่อน แต่ได้ทุกคนเห็นไม่ชัดอ่ะ ถ้าไปส่องกับไฟอ่ะเห็นชัดแน่นอน นี่อ่ะ น่ารักมีทั้งหมด แปดรูป นะครับ ต่อไปข้างในเราเปิดเนี่ยนะ นี่จะเป็นโปสเตอร์จ้าใช่โปสเตอร์ ใหญ่ๆของคุณ Ink Warunthorn ว้าว สมกับการรอคอยครับ นี่อัลบั้มใหญ่เลย ที่ประมาณสิบสามมีสิบเอ้ยสามเอ็ดมีนาเนาะวันสุดท้ายพอดี ก็ได้เพิ่งได้มาวันที่ วันจันทร์ที่ผ่านมาน่ะก็น่าจะสิ้นเดือนสิงหาพอดีเลยค่อยเข้ามา สวยทุกคนบอกเลยว่าคุ้มยังไงก็คุ้ม มีอะไรข้างในอีกอ่ะ ยังมีข้างในยังมีอีกนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยทุกคนข้างในมีอะไรลุ้นด้วยวะ เดี๋ยวนะอันนี้เป็น photobook ปะเขาเรียกว่า photobook ปะ เป็นอัลบั้มที่มีรูปอุ้ย อุ้ย เฮ้ยทุกคน รูปพี่อิงเต็มเลย เขาเรียกพี่สลับกับคุณนะครับตื่นเต้นเนี่ยแล้วรูปนี้มันจะมีอะไรข้างในไม่รู้เนี่ยเนี่ยเปิดอ่านได้อีกอะ Color Physical เหรอ Physiology ก็คือน่าจะเป็นความหมายของสีอะไรปะประมาณนี้สีแต่ละสียังไงเหมือนที่เขียนด้านหลังเนาะ เนี่ย photobook เนี่ยทุกคน โอ้ยน่ารักเฮ้ยมีอะไรอีกอะ มีอะไรหลุดออกมาจากด้านนี้เดี๋ยว เป็น โพลารอยด์ โพลารอยด์พี่อิง น่ารัก ผมต้องซื้อเคสใส่มาใส่แล้วล่ะ ต้องซื้อเคสใส่มาใส่แล้วล่ะ โพลารอยด์พี่อิงโอ้ยอยู่กับหน้านี้มาดีเลยอ่ะ โอเคสายตาหลอกกันไม่ได้นะครับ นี่ ข้างในก็จะเป็นเนื้อเพลงปะอ่ะไม่ค่อยแน่ใจนิดนึงครับ บอกท่าทางการกระทำสีหน้าที่แสดงออก โอ้ยทุกคนผมว่าคุ้มยังไงก็คุ้มเลย คุ้มอ่ะใครเป็นแฟนคลับ ยังไงก็คุ้มครับ และโพลารอยด์ที่ซ่อนไว้ด้านใน น่ารักมากด้วย ผมชอบตัวนี้ เดี๋ยวต้องไว้หลังเคสโทรศัพท์แล้วล่ะ ต่อไป เฮ้ยอันนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นอย่างนี้ เหมือนฟิล์มปะเดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในกัน ขอแกะสกอตเทปก่อน อุ้ยแพ็คมันดีนะอุ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ เป็นอย่างนี้ทุกคน ซ้อนกันเหรอ คือที่แจกให้ดูคือรูปเดียวกันนะ เขาเอาไว้ทำอะไรเอ่ย ใครรู้ช่วยบอกผมที เขาไว้ทำอะไรอ่ะ ถ้าซ้อนกันมันจะเห็นเหรอ เห็นเป็นหน้าพี่อิงพอดีป่ะ แต่ถ้าออกมันจะไม่เห็นป่ะ เฮ้ย ใครรู้ว่ามันคืออะไรบอกผมทีผมอันนี้ผมไม่รู้จริงๆ เฮ้ยทุกคน ผมว่ามันมีอะไรเยอะแยะว่ะในเนี่ย เฮ้ยนี่เป็นซีดีนะครับ ตัวซีดีเนาะ ซึ่งเราก็เดี๋ยวต้องหาที่ฟังกัน <laughs> ไม่มีเครื่องเล่นซีดีครับ ในโน้ตบุ๊กก็ <laughs> ไม่มีที่เล่นครับ เป็นเพลงแผ่น Ink Warunthorn กันแผ่นเป็นอย่างนี้เลยนะ นี่เป็นตัวที่ใส่ซีดี อ่ะ ประมาณนี้ เออ ก็มีอะไรมากต้องหาที่ฟังเพลงครับ ฟังในรถดีกว่า เออ เปิดในรถดี อ่ะ เก็บไว้ก่อน ที่ล้นข้างในมันมีอะไรอีก มีอีกไหม อ่ะ ไม่มีละ หมดละ อันนี้จะเป็นจดหมาย จดหมายของคุณอิงปะ นี่ เนี่ย มีสอดมาด้วยทุกคน มีสอดเข้ามาด้วยอะไรอ่ะ อืม ชู Ink Warunthorn for Ink Warunthorn เป็นจดหมายด้วย ปิดผนึกมาด้วย ต้องลองลองเปิดนะ อันนี้จะเป็น เอ่อ Journey of Ink เหรอ คืออะไรอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยแม่นภาษาอังกฤษซะด้วย อ๋อ เป็นประมาณแบบว่า คล้ายๆเหมือนแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงนี้ป่ะ เพลงนี้มีความหมายยังไงเงี้ย เดี๋ยวผมลองอ่านให้ได้ฟังเนาะ อีกอันหนึ่งนี่เป็นเพลงสายตาหลอกกันไม่ได้ เขียนในนี้ว่าเพลงที่เกิดวันเดียวกับเรา เพราะเป็นเพลงเดียวที่ปล่อยในวันเกิดเรา จำได้ว่าเพลงนี้เกิดจากอยากทำอะไรสดใสสดใสเพื่อเป็นของขวัญวันเกิด เซอร์ไพรส์มากที่คนชอบเพลงนี้ เพลงนี้ได้ช่วยงานเบื้องหลังหลายอย่าง ตอนถ่าย เอ็ม วี แอบเขินกล้องจริง แต่รู้สึกสบายมาก เหมือนได้พาทุกคนไปเที่ยวเลย เขินจริงครับ เอ็ม วี เพลงนี้เขินจริง เหมือนเราได้ไปเที่ยวกับคุณอิงอ่ะ อืม ก็จะมีหลายเพลงเนาะ โอ้ มี มีทุกเพลงเลยทุกคน เพลงพี่อิงเลยนะ อ่า อย่างเพลง อ่า เดี๋ยวยกอีกสักเพลง เพลงอะไรเอ่ย ไม่ไหนละ เอาเพลงนี้แล้วกัน อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมนะครับ อิงอยากมีเพลงง้อแฟนบ้างนะ ว่าพี่อิงมีแฟนแล้ววะ <laughs> รู้สึกยังไม่มีเพลงที่เรา ปิด ที่เราปิดบ้างเลย ที่เราอ่ะปิดมั้งครับผมอ่านผิดนะที่เราปิดบ้างเลยอ่ะคนเรามันต้องมีผิดพลาดเอาให้เราผิดบ้างเลยคนเรามันต้องมีผิดพลาดกันนั่นแหละกันกันบ้างแหละนะครับเราจะถูกหมดเลยไม่ได้ แต่คิดว่าซิงเกิลนี้ต้องมีละเอาจริงๆต้องขอบคุณเพื่อนๆที่มาปรึกษาปัญหาหัวใจกับเราอยากได้ประโยคเด็ดมาเป็นแรงบันดาลใจทำเพลงนี้ อ่าประมาณนี้ นี่จะเป็นเหมือนความหมายของเพลงที่ทำเพลงเอ้ยเพลงนี้มาประมาณไหนนะครับเฮ้ยทุกคนข้างหลังเป็นรูปพี่อิงตอนเด็กด้วย นี่อันนี้ มันโฟกัสผมมันนะเห็นปะ อิงตอนเด็กนะฮะนี่ตอนตอนที่น่าจะอยู่ ในวงของเอ่อค่ายคามิกาเซ่แล้วเนาะ เออ โอเคต่อไปจดหมายลับจากคุณอิงครับ น่าจะได้ทุกคนแหละ <laughs> ป้าเปิดออกมา ปุ๊บ เป็นรูปพี่อิงตอนเด็ก ผมชอบอะชอบอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเป็นนี้นะ เธอเขียนนี่เป็นพี่อิงนะฮะตอนเด็กเนาะงานวันเด็ก อาจจะเห็นไม่ชัดเนาะ อันนี้เขียนว่า ถึงอิงในอนาคตสวัสดีตัวเองในอนาคตไม่แน่ใจช่วงนี้ของชีวิตที่หยิบอัลบั้มนี้มาอ่านจะเป็นยังไงบ้างแต่พอนั่งอ่านแล้วอยากให้คิดถึงความสุขในช่วงเวลาที่ทำอัลบั้มนี้ได้เป็นศิลปินแบบที่ตัวเองอยากเป็นตั้งแต่เด็กๆอ่านประมาณแค่นี้พอเผื่อแบบคนที่ยังไม่ได้ สินค้าแล้วมาดูคลิปนี้เดี๋ยวมันจะหมดความแบบ ความเซอร์ไพรส์นะอ่ามาแค่นี้พอประมาณนี้ครับทุกคน อัลบั้มผมว่าคุ้มนะ คุ้มมากโคตรคุ้มบอกเลย ผมเพิ่งซื้ออัลบั้มนี้อัลบั้มแรกแหละอัลบั้มที่เป็นเพลงแยกแต่ละเพลงก็ยังไม่ได้ไม่เคยซื้อนะครับ ก็แอบเสียดายอยู่วันนี้พี่อิงมาเชียงใหม่ไม่ได้ไปดู เสียใจมากไม่เป็นไรแต่เราค่อยไปดู ตอนนั้นเลย อ่ะโอเคอัลบั้มนี้ได้อะไรบ้างนะครับ อ่ะ เป็น จดหมาย แล้วก็อันนี้ก็เป็น แรงบันดาลใจในการเขียนเพลงเนาะอ่ะ แผ่นซีดี แล้วก็ตัวนี้ผมไม่รู้อ่ะแต่รู้ว่าภาพแต่ละภาพมันประกอบกันแล้วมันทำให้ภาพมันชัดขึ้นนะครับ นี่ก็เป็น photobook เป็นรูปพี่อิงอุ้ยเฮ้ยทุกคน เฮ้ยได้อันนี้เพิ่มเหรอพ่อเม็ด เออเปิดได้ด้วย <laughs> เมื่อกี้ข้ามมาได้ไงอ่ะนี่ นี่ มันเปิดเปิดมาปุ๊บนี่ น่ารักจังเลย คนอะไรไม่รู้น่ารักจังเลย นี่ครับ photobook เนาะโอเค แล้วก็ภาพนี้ที่ผมชอบมากเลยชอบส่วนตัวเลย โพลารอยด์ครับ น่ารัก น่ารักมากจะต้องหาที่ใส่ละ หาที่เก็บหาเก็บ แล้วก็โปสเตอร์โปสเตอร์นี่หาต้องหาที่แปะแล้วล่ะ โปสเตอร์คุณอิงนะครับ รูปเดียวกับ อ่ะไม่ใช่รูปเดียวกับหน้าอัลบั้มด้วย คนละรูปกัน กระดาษหนานะครับ หนาเลยแหละ ไม่ได้บางนะหนาเลยแหละกระดาษดีเลยนะครับผม อ่ะแล้วก็ ต่อไป เนี่ยภาพ ถ้าลองเอาไว้ด้านหลังเนี่ยจะเห็นชัดไหม นี่ อ่า เห็นชัดอยู่ เป็นเหมือนภาพฟิล์มนะ ภาพฟิล์มสมัยก่อนที่เราต้องส่องกับไฟเนาะ มันจะเห็น เนี่ย สีน่ารัก แอบแบบผมชอบอะไรแบบที่มันแบบเก่าๆเนาะ ผมชอบประมาณนี้ มันก็ไม่เชิงเก่าเท่าไหร่หรอก แต่แบบชอบความที่เป็นอย่างเงี้ย คลาสสิกดี อ่า ก็เป็นภาพอย่างนี้ แต่ละสี แต่ละเพลงเนาะ เป็นอัลบั้มเพลง เป็นเหมือนคล้ายๆเป็นภาพปกอัลบั้มเพลงแต่ก็ไม่ใช่นะ ก็มีทั้งหมดทุกซิงเกิลของพี่อิงที่ทำขึ้นมา ถึงเพลง ในนี้น่าจะถึงเพลง ที่แบบนี้สุดก็น่าเป็นเพลงกลับก่อนนะนะครับ ก็หลังจากนั้นก็มีเพลงอ่า Last Train เนาะนะอันนี้มี Last Train ปะ Last Train ที่ featuring กับอ่าของ ของต่างประเทศนะครับ ไม่มีเนาะอ่ามี Last Train แล้วก็เพลง ประกอบแล้วอ่าประกอบภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสเนาะเพลงอ่านะ ถ้าเธอรักใครคนหนึ่งนั่นนะครับผมจำชื่อเพลงไม่ได้ว่ะ นั่นแหละลืม <laughs> แล้วก็เป็นตัวนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร stand เหรอ ไม่ใช่ นั่นแหละมันตั้งได้ทุกคนตั้งโชว์ได้นะแต่ผมไม่กล้าทำอะไรรุนแรงเดี๋ยวมันเสียหาย <laughs> จะเก็บไว้อย่างเงี้ยแหละนะครับ แล้วก็อันนี้ก็โพลารอยด์อีกอันนึง นี่พี่อิงนั่ง นั่งหลับปะเนี่ย <laughs> Bunny for you นี่ น่ารัก แล้วก็อันนี้ก็เป็นแฟ้มนั่นแหละแฟ้มพอเอาภาพเมื่อกี้ที่เป็นสีใส่ แล้วก็เอาที่เป็นสี ผมว่ามันใช้กับสีดำอะเห็นชัดอะสีอื่นไม่ค่อยชัดเนาะ อ่า สีดำใส่ก็จะเป็นภาพขึ้นมานะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการ unbox วิดีโอ เอ้ย unbox อัลบั้ม first single อัลบั้มของคุณ Ink Warunthorn นะครับ หากว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมกดติดตามช่องเราด้วยนะครับมันอาจจะตะกุกตะกักหน่อยนะวันนี้ถ่ายถ่ายเองนะ อืม ถ่ายเองก็ มันจะยากๆหน่อยยังไม่ชินนะครับ อ่ะ เสื้อนี่เสื้อคุณอิงนี่โชว์หน่อยอวดหน่อยอวดหน่อยเสื้อคุณอิงนี่ชื่อติดวรันธรแล้วก็อิงนะครับผมตัวนี้เป็นเสื้อที่ ชอบใส่มากสบายด้วย สั่งไซส์ใหญ่ไปนิดนึงนะครับ เป็น oversize ไปนะครับผม ก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะ มาอวดกันได้ อวดแอดเนี่ยแต่ละคนอาจจะได้ไม่เหมือนกันก็ได้โพลารอยด์อะ หรือว่าได้เหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะสามารถมาแลกเปลี่ยนกันได้ ดูหมายถึงแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับ ไม่ใช่มาแลกรูปกันนะไม่เอานะ ไม่ให้ ผมผมห่วงไม่ให้ไม่ให้นะครับโอโอเค แล้วก็ถ้าหากใครดูคลิปนี้แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม คอนเสิร์ตคุณอิงนะฮะ คอนเสิร์ตชื่ออิงซี่อิงซี่อิงซี่ขยี้ใจอ่ะถ้าผมอ่านอ่านไม่ผิดนะถ้าผมอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ถ้าหากใครไปที่นู่น แล้วก็เจอผมก็ทักทายได้นะครับผม เจอกัน ยี่สิบสอง ตุลาครับ ถ้าไปนะ ไปดูคอนเสิร์ตพี่อิงกัน ผมก็เรียบร้อย ต่อสู้กับการ กดบัตรเรียบร้อยครับ เป็นผู้ชนะครับผม ผู้ชนะได้ได้บัตรอันนั้นทุกคน ไงเดี๋ยวก็ถ้าไปเจอกันก็ทักทายกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะทุกคน ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อืม อืม